เห็นไหมโอเคครับนี่ก็ ทุบครับเริ่มใหม่นะครับงาน ดูนะครับมาดูข้างหน้านะครับผมหรืออะไรต่างๆของเดิมนะครับช่างคนเก่านะทำหักถล่มลงมาต่างๆก็ว่านไปนะครับที่ว่าร่วมบุญกันมาเนี่ยนะครับที่หมดไปประมาณ 510,000 บาทนะครับก็รื้อหมดเลยครับดูครับตอนนี้ก็รื้อเก็บทิ้งครับมานี่ดูรื้อเก็บทิ้งครับ นี่เก็บที่รื้อออกมานะครับนะเราจะเปลี่ยนใหม่ครับ รื้อหมดนะครับเพราะว่ามันหลุดครับมันหลุด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปทำเป็นมวลสารได้นะครับหรือว่าไปติดใหม่ได้นะครับนะสำหรับตัวใหม่นะแต่ว่า ชุดนี้ก็คือรื้อทิ้งออกมานะครับรื้อออกมาเลยโละนะที่หมดไป 500,000 กว่าบาทนี่คือหมดครับรื้อครับดูนี่ อันนี้ก็ ออกหมดครับ ทำใหม่ครับคือทำใหม่เลย มันไม่ดีก็ทำใหม่ครับคือมันไม่ได้ครับดูแล้วนะครับ ในการทำผมก็เลยรื้อนะครับแล้วก็ มีช่างที่เชียงใหม่มาที่ลำปางนะครับช่างเจ นะครับมาทำแทนนะครับมาทำแทนนะ อันนี้ ก็ขออภัยนะครับ คนที่ร่วมบุญมาแล้วกันนะครับผมนะ ก็เลยรื้อแล้วทำใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับทำใหม่แน่นอนนะครับเพราะผมจ้างช่างใหม่มาแล้วนะครับจ้างช่างใหม่มาทำแล้วแต่ของเก่าก็อย่างที่เห็นนะครับ รื้อออกหมดครับอันนี้รื้อออกหมดเลย นะไม่เหลือเลยครับเกล็ดเกิดอะไรต่างๆนะก็คงไว้แต่โครงนะครับผมนะ ส่วนพวกฐานอะไรต่างๆเนี่ยคือผมทำเองอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยอันนี้นะที่ว่าฐานเนินขึ้นมาต่างๆก็อาจจะปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบนะ ที่ได้นะครับนะก็คือน้ำตกมาดูน้ำตกแล้วกันนะครับที่ได้ก็คือแค่นี้แหละนะครับ นะที่ 510,000 บาทนะครับผมนะ ก็เนี่ยครับ ได้ประมาณแค่นี้นะครับยังไม่รู้ว่าหมอกควันอะไรจะมาหรือเปล่านะครับต้องดูนะครับว่ายังไงนะครับสำหรับ ช่างเจ้าแรกนะครับอันนี้ช่างใหม่ครับช่างใหม่ช่างอะไรช่างเจเหรอ
ใช่ค่ะ
ช่างเจจังหวัดไหนวะ
อยู่เชียงรายค่ะ
ช่างเจเชียงรายครับก็เอาช่างเจมาทำนะครับก็ที่ผมบอกว่าให้แก้ไขหน้าให้มันใหญ่หน่อยนะทีนี้ทุกอย่างเป็นของช่างเจหมดแล้วนะผมรื้อหมดแล้วนะตอนนี้เป็นปลาไหลไปแล้ว
ได้ค่ะ
ต่อไปต้องเป็นพญานาคมุจลินนะครับอันนี้ของเก่านะครับที่หักลงมานะครับที่หักลงมา ก็เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวช่างเดี๋ยวให้ผมขออย่างนี้ไหมแถมแต่งตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมแต่เนี้ยของแถมนะแต่งกับพ่นสีของสีขาว
ได้
นะโอเคนะอันนี้ของแถมครับให้เขาแต่งแล้วก็ทำเป็นสีขาวนะครับผมนะคือเหลือแต่เสียแล้วนะครับอันนี้ก็ล้อออกแล้วก็ให้เขาทำเก็บใหม่ก็ได้นะ แล้วแถมแล้วเนี่ยน้ำตกครับ 500,000 กว่าบาทนะครับ นะ 510,000นะครับก็ลองดูนะว่าจะมีหมอกควันไดไอซ์ต้นไม้อะไรหรือเปล่านะครับรอดูแล้วกันนะครับได้ประมาณนี้แหละครับ นอกนั้นที่เสียไปก็หมดแล้วครับ นะครับเหลืออยู่แค่นี้แหละครับ นะคอก็หักลงมาก็ดามต่อแล้วนะครับผมนะงบประมาณ ของใหม่ก็ประมาณ 200,000 บาทนะครับที่ประเมินไปนะครับต่อมานะครับก็ ดูแล้วกัน ของใหม่นะครับนั่นคือล้อใหม่นะครับผมนะ มาดู ช่างดุลนะครับนี่ก็มาช่วยออกถ้าเกิดมีอะไรก็บอกตาดุลนะไอ้หนู มาช่วยมาอะไรต่างๆนะบอกเขา
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้รบกวนอีกวันหนึ่ง
เดี๋ยวเขามาช่วยได้ นะผมขอแค่แถมทำเก็บงานที่หัวให้ผมหน่อยแล้วกันแล้วก็ทำสีขาว ก็ ดูอีกคนว่าแบบ309 คนนะครับก็ตอนนี้ครับหรือเกตวันนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเกตอะ ไอ้ตรงนี้ออกไหมไอ้ตรงวงซ้อออกเลยไหมถ้าเกิดจะทำของเราจะซ้อออกก็ได้ ออกเลยไหม สกัดออกเลยไอ้ ตะจอน ไอ้ตัวที่เขาทำไว้อะสกัดออกไปเลย ไอ้เนี่ยตัวนี้ที่เขาปั้นไว้อะสกัดออกไปเลย เอาให้เป็นปลาไหลไปเลย ตอนนี้เป็นปลาไหลไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นพญานาคมุจลินที่หลัง นี่ครับจอนหวานเจี๊ยบครับนั่งสกัดกันอยู่แต่เช้าครับ ไม่ต้องเสียดายมันนะครับ เงินที่มันเสียไปนะครับมันคือประสบการณ์นะครับว่าเฮ้ยนะประสบการณ์ต่างๆคนเรามีพลาดกันได้นะครับดูแล้วกัน เราออกมาแล้วนะครับ เอาให้ไม่เหลือไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดีผมสร้างใหม่เลยครับนิสัยผมอย่างนี้นะครับผมไม่ได้เสียตังค์นะที่ว่าเฮ้ย มันเสียตังค์ไปแล้วนะครับเรามาต่อไหมอะไรต่างๆตัวผมบอกเฮ้ยพี่ถ้าไม่ดีนะครับเอาใหม่หมดเราเริ่มต้นใหม่ผมไม่ได้เสียดายเงินที่ว่า500,000 กว่าบาทที่เสียไปนะครับเอาง่ายๆนะครับ ที่เสียไปแล้วมันคือประสบการณ์นะครับผมนะแต่สร้างใหม่ปั๊บเอาให้มันดีนะครับถ้ามันไม่ดีนะครับออกมามันก็ไม่สบายใจนะครับสำหรับงานนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเอาช่างนะครับที่เขามีประสบการณ์นะครับนะประสบการณ์ในการปั้นวัดปั้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาทำนะครับมาทำใหม่นะครับเดี๋ยวรอผลงานแล้วกันนะครับระหว่างช่างนี้จะดีหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า ผมบอกเขาเลยว่าเขาอยากจะโชว์ฝีมือให้เต็มที่ครับผมนะก็เลยต้องทำใหม่หมดเลยนะครับ นะเริ่มหมดนะครับทีนี้ก็รอรู้แล้วกันนะครับพญานาคมุจลินจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับผมนะครับ นี่ก็สกัดออกแล้วนะครับที่ปั้นไว้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีคราบเดิมแล้ว หมดครับ ไอ้ป่าไปดูใกล้หน่อยที่เราลื้อเนี่ยเราลื้อจริง นะเพราะงานมันไม่ได้นะครับมันคือไม่ได้ ดูครับทุบทิ้งครับ ลื้อเลยครับ นะแล้วลื้อครับ ลื้อออกครับจอห์นหวานเจี๊ยบนะครับชอบครับ วันนี้น่าจะเสร็จไหมเสร็จไหมวันนี้ จอห์นบอกไม่เสร็จเสร็จไม่ต้องรีบแต่ให้เสร็จนะครับวันนี้ เป็นปลาไหลแน่นอนครับยังไม่ใช่พญานาคครับนะ ดูความสวยงามครับแล้วเรามาดู รื้อเดี๋ยวก็หางก็รื้อนะหางเหิงอะไรต่างๆรื้อออกหมดแล้วนะครับทำใหม่นะครับไม่ต้องห่วงนะมันต้องออกมาดีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะที่ร่วมบุญมานะครับ แล้วก็ผมไม่รู้งบมันจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่นะครับผมนะ เพราะขั้นต้นประเมินไว้นะครับประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับดูแล้วนะครับในการ แก้งานอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าอะไรต่างๆผมก็มานั่งแก้ใหม่นะครับนะแก้มันเสร็จ ไม่งั้นมันก็ ไม่มีคุณภาพครับงานนะครับผมนะ เลยต้องอาศัยช่างที่มันมีประสบการณ์นะครับมาทำดีกว่านะครับทีนี้ โอเคนะครับจะได้รู้ความคืบหน้านะครับเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยมันยังไม่เสร็จสักทีนะครับทำไม พญานาคมุจลินไม่ยอมเสร็จสักทีนะครับก็รื้อครับมันไม่สวยครับมันไม่ดีครับ นะผมจ้างช่างใหม่มาแล้วกันนะครับผมนะแต่ที่เสียไปนะครับ 510,000 บาทนะครับก็ดูน้ำตกแล้วกันนะครับว่ามันจะขนาดไหนนะครับก็คือเอาเป็นว่าคิดบวกแล้วกันนะครับนะให้เขามาแก้น้ำตกให้ดีนะครับว่าหมอกควันมันจะได้ไหมอย่างที่บอกน้ำตกไหลยังไงนะครับต้นไม้ต่างๆนี่เขานะยังไง ก็รอลุ้นชุดใหม่แล้วกันนะครับ ที่เสียแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะสำหรับคนที่ร่วมบุญมานะครับผมนะเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่แล้วงานมันออกมาดี นะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็ ช่วยกันแยกนะครับช่วยกันแยก แต่ละคนนะครับอันนี้ก็ มาช่วยกันนะครับในวิมานอสูรเรานะครับ นะพญานาคนะครับ อันนี้ก็คือใบหน้านะครับใบหน้านะครับ ใบหน้าที่ตั้งโครงไว้นะครับแล้วความอลังการก็คือยาวใหญ่นะครับ เน้นปั้นสดหมดเลยนะครับอันนี้นะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันครับสวัสดีครับ